สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บตกประวัติศาสตร์ เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง เนินปราสาทพระราชวังเดิมของสุโขทัย ตามข้อสันนิษฐาน ก่อนอื่นแอดต้องบอกก่อนค่ะ ว่าทางช่องของเราเคยทำเรื่องเกี่ยวกับขอบเขตพระราชวังอยุธยามาก็หลายคลิป ซึ่งวันนี้เราก็อยากจะทำเรื่องของขอบเขตพระราชวังสุโขทัยบ้าง แต่พอไปดูในบันทึกหลายๆอย่าง ก็มีข้อมูลอยู่ไม่มาก ไม่เหมือนกับสมัยของกรุงศรีอยุธยาค่ะแต่อย่างน้อยๆ วันนี้เนี่ยแอดก็จะนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่หามาได้ เกี่ยวกับพระราชวังของสุโขทัยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ โดยปกติแล้วราชธานีหรืออาณาจักรใหญ่ๆ ในแถบอารยธรรมภูมิภาคเขตนี้นั้น มักจะสร้างเมืองหรือเขตวัง ไม่ไกลกับวัดหลวง หรือโบราณสถานทางศาสนาซึ่งก็แน่นอนว่ามีนักประวัติศาสตร์และนักวิชาการหลายท่าน ต่างสันนิษฐานว่าเมืองสุโขทัยนั้น เขตพระราชวังหรือท้องพระโรง น่าจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับวัดมหาธาตุของสุโขทัยค่ะเพราะวัดมหาธาตุถือเป็นวัดขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญสำหรับอาณาจักร ซึ่งตัววัดตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางของเมือง ด้วยความอลังการของวัดมหาธาตุ วัดหลวงของสุโขทัยนั้น แทบจะไม่น้อยหน้าวัดหลวงประจำเมืองของกรุงศรีอยุธยาเลย ภายในเขตวัดเป็นที่ตั้งของเจดีย์จำนวนเกือบ สองร้อย องค์ แต่องค์ที่สำคัญที่สุดคือเจดีย์ประธานทรงยอดดอกบัวตูม โดยมีลักษณะพิเศษคือเจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูมองค์นี้ได้รับการออกแบบให้มีเจดีย์บริวารล้อมรอบจำนวน แปด องค์ โดยคาดว่าน่าจะสื่อถึงความหมายสองประการค่ะ คือเป็นสัญลักษณ์แทนเขาพระสุเมรุที่มีเขาสัตตบริภัณฑ์ล้อมรอบ และอีกประการหนึ่ง สื่อถึงเจดีย์จุฬามณี ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระเกี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งทั้งหมดก็เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการเป็นศูนย์กลางของจักรวาลค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของสุโขทัยในสมัยโบราณที่สรรสร้างเมืองขึ้นมาเพื่อเป็นจุดศูนย์กลางทางอำนาจทั้งทางโลกและทางธรรม จึงไม่ต้องสงสัยค่ะว่าวัดแห่งนี้จะใช่วัดหลวงหรือเปล่าและยังมีบริเวณหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอไว้ตั้งแต่ตอนต้น ซึ่งนั่นก็คือเนินดินปราสาท ความลึกลับของสถานที่แห่งนี้ถูกสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพระราชวังเดิมของสุโขทัย โดยโบราณสถานแห่งนี้นั้นตั้งอยู่ทางด้านหน้าของวัดมหาธาตุ มีลักษณะเป็นเพียงฐานสี่เหลี่ยมก่ออิฐในปัจจุบันด้านบนไม่มีสิ่งก่อสร้างใดๆ ปรากฏหลงเหลืออยู่ ในเบื้องต้นนั้นน่าจะเป็นฐานของอาคารยกสูง ส่วนบนเป็นอาคารที่พังทลายไปแล้ว อีกอย่างค่ะ มีบันทึกเล่าว่าได้พบศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง และพระแท่นมนังคศิลาบาทที่บริเวณเนินปราสาทแห่งนี้ ซึ่งมีเรื่องเล่ากันว่า ครั้งหนึ่ง ขณะที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงผนวดอยู่ พระองค์ได้เสด็จมาพบศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง และพระแท่นมนังคศิลาบาทที่บริเวณเนินปราสาทแห่งนี้ ทำให้เชื่อกันต่อมาค่ะ ว่าบริเวณนี้อาจจะเป็นท้องพระโรงในเขตพระราชวัง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสันนิษฐานว่าฐานก่ออิฐแห่งนี้น่าจะเป็นฐานของปราสาท รวมทั้งทรงเชื่อว่าบริเวณนี้นั้นเป็นเขตพระราชวังของเมืองสุโขทัย แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มาจนถึงยุคปัจจุบันก็ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดว่าฐานอาคารที่ปัจจุบันเรียกว่าเนินดินปราสาทแห่งนี้นั้น เป็นฐานของสิ่งปลูกสร้างใดกันแน่ เพราะเนื่องจากเคยมีคนพบโบราณวัตถุประเภทหินบดยาในบริเวณแห่งนี้ด้วย จึงเชื่อว่าเดิมบริเวณแห่งนี้ก็น่าจะเคยเป็นส่วนหนึ่งของวัดมหาธาตุได้เช่นเดียวกัน และเป็นที่ให้พระสงฆ์ใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับชาวเมืองสุโขทัยค่ะ รูปแบบเดียวกับที่พบในศรีลังกาส่วนปราสาทพระราชวังน่าจะอยู่บริเวณพื้นที่ว่าง มุมเมืองด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือมากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม ประเด็นเรื่องเนินดินปราสาทแห่งนี้น่าจะเป็นเขตพระราชวังหรือท้องพระโรงเดิม ก็ยังไม่ได้ถูกยกทิ้งไปแต่ประการใดนะคะ เพราะยังมีนักวิชาการ นักประวัติศาสตร์อีกจำนวนมาก ที่เชื่อกันว่าบริเวณนี้ยังไงก็ต้องเป็นเขตพระราชวัง ตามที่เคยเชื่อกันมา นั่นเพราะเป็นตำแหน่งที่เหมาะสม เพราะสถานที่นี้อยู่กลางเมืองและอยู่ติดกับวัดมหาธาตุ จากหลักฐานทางโบราณคดีที่ได้ขุดค้นเนินปราสาทในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้พบเครื่องถ้วยชั้นดีเพิ่มเติมจำนวนมาก แตกต่างจากหลุมขุดค้นในบริเวณอื่นๆ เครื่องถ้วยเหล่านี้นั้นมีทั้งเครื่องถ้วยจีน สมัยราชวงศ์ซ่งประเภทเครื่องถ้วยชิงไป๋ จำพวกตลับกระปุกขนาดเล็ก ซึ่งอายุน่าจะอยู่ราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด รวมทั้งเครื่องถ้วยเขมร เครื่องถ้วยสมัยราชวงศ์หยวน ราชวงศ์หมิง และเครื่องถ้วยสุโขทัย ที่เป็นเครื่องเคลือบทั้งกระปุกและตลับจำนวนมากค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ของคนชั้นสูง ในขณะที่หลุมขุดอื่นๆ ในเขตที่อยู่อาศัยทั่วไป จะพบเพียงแต่เครื่องปั้นดินเผา อยู่ในลักษณะที่ไม่เคลือบ เหตุนี้เองจึงทำให้นักประวัติศาสตร์ หรือนักวิชาการปักใจเชื่อว่า บริเวณแห่งนี้คงไม่ใช่เขตศาสนสถาน แต่น่าจะเป็นบริเวณที่อยู่อาศัยของคนชั้นสูงในเขตพระราชวัง ซึ่งแอดก็ได้เล่ากันถึงวัดหลวง และข้อสันนิษฐานถึงพระราชวัง หรืออาจจะเป็นบริเวณท้องพระโรงเดิมต่อมาแอดจะขอพูดถึงส่วนของภายนอก ภาพรวมบริเวณเขตเมืองค่ะ ซึ่งเมืองสุโขทัยตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองในปัจจุบัน ทางทิศตะวันตกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร แผนผังขอบเขตของเมืองเก่านั้น มีลักษณะเหมือนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตั้งอยู่บนพื้นที่ราบ ด้านหนึ่งติดกับลำน้ำแม่ลำพัน อีกด้านหนึ่งมีภูเขา คือเทือกเขาประทักษ์ สุโขทัยเป็นเมืองโบราณหนึ่งที่มีการจัดการชลประทานระบบน้ำและกักเก็บน้ำไว้ใช้เป็นอย่างดี จากหลักฐานทางโบราณคดีเชื่อกันว่าบริเวณเมืองสุโขทัยเก่ามีชุมชนอยู่ทั้งภายนอกกำแพงเมืองและภายในกำแพงเมือง มีการอยู่อาศัยสืบเนื่องกันมายาวนาน ตั้งแต่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นระยะเวลาที่วัฒนธรรมเขมรแพร่หลายอยู่ในเมืองสุโขทัย รวมทั้งวัฒนธรรมและศิลปกรรมต่างๆ ที่ยังได้รับอิทธิพลมาจากล้านนา พุกาม และศรีลังกาเหตุนี้เมืองสุโขทัยก็จะมีลักษณะที่แตกต่าง ทั้งทางศิลปกรรม โบราณสถาน และวัฒนธรรมบางอย่างที่ไม่เหมือนกับกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งส่วนตัวแอดก็เป็นคนที่ชอบศิลปกรรม และโบราณสถานของสุโขทัยมาก โดยเฉพาะพระพุทธรูป วัดวาอารามต่างๆ ต่อมาในส่วนสุดท้ายที่แอดจะพูดถึงก็คือส่วนของกำแพงเมือง สุโขทัยมีกำแพงเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร อันประกอบด้วยคูน้ำและคันดินสามชั้น ทำหน้าที่ป้องกันข้าศึก และยังใช้เป็นที่กักเก็บน้ำ และใช้ป้องกันน้ำท่วมอีกด้วยค่ะ การที่สุโขทัยมีกำแพงเมืองถึงสามชั้น นอกจากจะเป็นตัวชูโรงถึงความโดดเด่นแล้ว ก็ยังเป็นที่น่าสนใจว่าในจารึกหลักหนึ่งที่อธิบายลักษณะของเมืองสุโขทัยว่าตรีบูรณ์ได้ สามพันสี่ร้อย วา ซึ่งอาจจะหมายถึงกำแพงเมืองสามชั้น ถึงแม้อาณาจักรสุโขทัยจะเคยเจริญรุ่งเรืองมาเนิ่นนานหลายร้อยปีในอดีต เมื่อมาถึงในสมัยปัจจุบันก็ยังมีการค้นคว้าศึกษาอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่มันก็คงเป็นงานที่ยากค่ะ ที่เราจะจินตนาการได้ว่าในสมัยโบราณนั้น ครั้งที่สุโขทัยยังเป็นอาณาจักรใหญ่อยู่ จะสวยสดงดงามขนาดไหน เพราะขนาดโบราณสถาน เช่นวัดวาอารามของสุโขทัย ก็ยังมีศิลปกรรม รูปปั้น รูปหล่อ ต่างๆที่แตกต่างจากอยุธยา ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้ที่ชอบในประวัติศาสตร์ และอารยธรรมโบราณเป็นอย่างมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ